เกษียณแบบไหนเหมาะสมกับคุณ มองเห็นวิถีชีวิตหลังวัยทำงานผ่านตาสามเจน การเกษียณอายุไม่ใช่เรื่องของตัวเลขเท่านั้นแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกทางใหม่ ในชีวิตแต่ละคนมีมุมมอง และปรัชญาการใช้ชีวิตหลังวัยทำงานที่แตกต่างกันในมุมมองของ Gen X Gen Y และ Gen Z ทุกคนมีแนวคิดและเป้าหมายชีวิตที่เป็นไปตามความคิดของตัวเอง Gen X เกษียณเมื่อสุขภาพดีสิ้นสุด ในมุมมองของ Gen X การเกษียณไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุตามมาตรฐานแต่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และความสุขของตัวเองคุณหมอแอมเป็นตัวแทนของ Gen X ที่มองเห็นว่าการเกษียณควรเกิดขึ้นเมื่อสุขภาพกายไม่สามารถเอื้ออำนวยต่อไปได้อีก แต่ถ้าสุขภาพดีทั้งสมอง กาย และใจก็ยังอยากทำงานต่อไปได้อย่างเหนือกว่า เพราะการทำงานไม่ใช่เพื่อเงินเท่านั้นแต่เป็นการฝึกสมอง และทำให้ร่างกายตื่นเต้นอยู่เสมอคุณหมอแอมเชื่อว่าการดูแลตัวเองดีๆจะช่วยให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้เป็นร้อยปีและการเกษียณที่ยืนยาวต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Gen Y เกษียณแบบมี plan มุ่งเน้นการพักผ่อน Gen Y เริ่มมองหาความสมดุลระหว่างการทำงานและการใช้ชีวิตหลังเกษียณดีเจญี่ปุ่น เป็นตัวอย่างของ Gen Y ที่ตั้งเป้าหมายเกษียณในช่วงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีแม้ว่าจะมีความกังวลกับการผูกพันกับการทำงานแต่ก็มีการวางแผนการเงินอย่างชัดเจน เป้าหมายสำคัญของ Gen Y หลังเกษียณคือการท่องเที่ยวและการพักผ่อนดีเจญี่ปุ่น วางแผนการเงินเพื่อให้สามารถไปเที่ยวต่างประเทศทุก สองถึงสาม เดือน ซึ่งเธอเชื่อว่าการพักผ่อนและหาความสุขให้กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อถึงอายุหนึ่ง Gen Z เกษียณแบบเร็วและยืดหยุ่น สร้าง Slow Life Gen Z มีวิสัยทัศน์การเกษียณที่กล้าหาญและรวดเร็ว พร้อมกับการผสานเอาความสนใจส่วนตัวกับเทคโนโลยีคุณเอิร์ธตั้งใจเกษียณตอนอายุ สามสิบห้า ปีโดยวางแผนเต็มที่ในการทำงานในช่วงวัยรุ่น เพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงิน และสามารถหยุดทำงานประจำได้ สำหรับชีวิตหลังเกษียณ คุณเอิร์ธมีความฝันอยากไปใช้ชีวิตแบบ Slow Life ในชีวิตที่เงียบสงบกับการปลูกผักในฟาร์มใกล้กับธรรมชาติ และคนที่รักซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการเลือกวิถีชีวิตหลังเกษียณ แต่ละคนมีมุมมองและเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันแต่สิ่งสำคัญ คือการวางแผนและดูแลตัวเอง ให้ดีเพื่อให้สามารถเกษียณ และมีชีวิตที่ยืนยาวตามที่ตั้งใจไว้ได้ และนี่เป็นจุดที่เราเห็นว่ามีความแตกต่าง และความคิดเห็นต่างกันแต่คุณคิดยังไง คิดว่าการเกษียณแบบไหนที่เหมาะสมกับคุณ มีความคิดเห็นอยากแชร์หรือไม่ ชวนคุณมาบอกให้รู้ด้วยนะ